สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิป กบยางมือใหม่นะครับวันนี้เราอยู่กันกับผลงานของน้าหนวดตัวนี้นะครับเจ้ามังกบ <laughs> ไม่ใช่มังกรนะมันชื่อว่ามังกบนะครับก็เป็นผลงานจากจินตนาการนะครับของน้าหนวดนะครับสำหรับใครที่เคยดูการ์ตูนนะการ์ตูนเจ้าเขี้ยวกุดนะครับก็จะเคยเห็นบ้างว่าหน้าตาเนี่ยมังกรของฝรั่งเนี่ยเขาจะมีปีกเนาะแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยน้าหนวดก็เลยเอา โมนกบยางเนาะที่คาดว่ามันน่าจะเอามาประกอบกับชุดปีกแล้วมันเหมาะสมที่สุดนะครับก็อย่างที่น้าหนวดเอาไปโพสต์ในกลุ่มนะครับใน Facebook นะครับตกปลาช่อนข้างทางแล้วก็ใน กลุ่มในในเพจของน้าหนวดด้วยนะครับสายฟิชชิ่งนะครับแล้วก็มีดราม่านิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของ น้าหนวดครับมันจะเอาออกจากโมนยังไงนะครับอ่าตัวนี้แหละครับที่น้าหนวดจะนำมาเผยแพร่ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการทำนะครับตัวนี้ไม่ได้เป็นโมนนะตัวนี้เป็นอ่อนนะแต่ว่าจะเห็นว่าน้าหนวดยังไม่ได้แกะออกจากโมนนะยังแข็งปักเลยนะครับตรงนี้ที่เห็นปีกมันอ่อนๆเนี่ยไม่ใช่โมนนะครับตัวของมันเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดหยิบให้ดูนะครับตัวมันคือตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึง ไหนวะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ <coughs> ตัวโมนมันคือแบบนี้นะครับนี่ธรรมดาแบบนี้เองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยน้าหนวดเอาไป เอาไปติดปีกนะครับอ่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะก็เอาไปติดปีกด้วยวิธีการตัดโฟมนะครับตัวนี้เผยแพร่กันได้นะครับเอามาแชร์กันนะครับก็โฟมแบบนี้แหละนะครับโฟมธรรมดาเนี่ยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับก็ติดที่ปีกมันนะครับแล้วก็ติดที่หัวมันให้เราจินตนาการไปว่ามันมันเป็นอะไรนะครับที่อธิบายมาเนี่ยก็คือวิธีการแค่นั้นเองนะครับน้าหนวดไม่มีหรอกโอ้ยโมนเป็นทรงปีกทรงอะไรแบบเนี้ยนะครับก็คือจริงๆแล้วกว่าจะได้โมนหนึ่งตัวไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็ปัจจุบันก็เลยคิดวิธีพลิกแพลงนะครับที่ให้มันออกมาเป็นในรูปแบบของในจินตนาการมากขึ้นที่เราอยากจะดัดแปลงอะไรต่างๆนั่นเองนะครับก็ถ้าใครเคยติดตามน้าหนวดบ่อยๆนะครับก็จะเห็นว่าน้าหนวดเคยทำไปหนึ่งตัวแล้วก็คือที่ว่าเป็นกบฝังมุกนั่นเองนะครับตัวนั้นก็ใช้วิธีการติดโฟมเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นตัวทดลองหลังจากนั้นก็จะมีตัวโมฮอคนะครับแล้วก็มีตัวฉลามนะครับจนมาถึงตัวนี้เจ้าอะไรวะ อ่ามังมังกบ <laughs> เออเจ้ามังกบนะครับก็มีปีกกว้างๆหน่อยนะครับนะๆหลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับถามว่าวิธีการเอาออกจากโมนนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าอ่าน้าหนวดเองก็ยังไม่ได้อธิบายว่าน้าหนวดเนี่ยมีวิธีการทำกบตัวเนี้ยแบบไหนก็เลยอยากเอามาเผยแพร่กันนะครับอ่านะพอทราบไปแล้วนะครับว่าวิธีการติดปีกเนี่ยติดยังไงนะครับติดเขาตรงนี้นะครับติดอะไรวะหนามๆตรงนี้ติดยังไงนะครับอ่าตัวนี้เป็นการชุบหกรอบนะครับ ชุบสีใสนี่ยังไม่แห้งเลยนะแต่ว่าเสี้ยนไงอยากแกะไงเออไม่รู้จะฉีกขาดหรือเปล่าแต่อยากแกะให้ดูกันนะครับอ่ะ ตัวนี้นะงานชุบหกรอบนะครับก็เป็นชุบใสสามรอบนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะครับอธิบายละเอียดเลยนะหลังจากชุบใสรอบที่หนึ่งนะครับให้เริ่มทำการติดปีกได้เลยพร้อมติดเขาตรงนี้ได้เลยติดเกล็ดตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะให้เนื้อโฟมเนี่ยติดกับเนื้อยางอีกชั้นหนึ่งด้านในนะครับที่เป็นรอบแรกนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ทำการชุบใสไปเลยนะครับก็คือติดกาวก็คือกาวน้ำธรรมดานี่แหละนะครับหลังจากนั้นชุบใสไปเลยนะครับอีกสองรอบนะครับชุบขาวอีกสองรอบแล้วก็ชุบแดงหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ทำการแต่งด้านบนด้วยสีดำนะครับที่เห็นผิวไม่เรียบแบบนี้นะหนวดใช้เทคนิคการใช้ผู้กันนะครับจุ่มสีในผู้กันแบบนี้นะครับจุ่มสีแล้วก็เอามาระบายระบายเสร็จแล้วก็เราทำการจิ้ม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 แบบนี้ให้มันมีผิวขรุขระนิดนึงนะครับรวมไปถึงด้านล่างด้วยนะครับนี่แบบนี้นะครับด้านล่างนี่ก็จิ้มห่างๆหน่อยจิ้มไปปลายผู้กันนะครับให้มันมีลายนิดหน่อยนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับก็ทำการ ชุบสีดำเสร็จแล้วใช่ไหมเขียนตานะครับเขียนตาทำเครื่องหมายธงชาติไทยนะครับแล้วก็เขียนหนวดนะครับแล้วก็เขียนตาสีแดงนะครับหลังจากนั้นใส่เกล็ดนิดนึงเกล็ดสีทองแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จบนะครับชุบอ่าจบด้วยการชุบเงา อ่า จบด้วยการชุบเงานั่นเองแล้วก็น้าหนวดก็ตัดออกมาจากตะเกียบเรียบร้อยต้องบอกนะมันยังไม่แห้งนะเนี่ยเออถามว่ามันยังไม่แห้งไหมมันก็แห้งได้ระดับหนึ่งนะครับแต่น้าหนวดเสี้ยนไงอยากแกะไงเอออยากแกะดูว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะนี่ดูโมนของมันนะครับนี่โมนโมนตัวปกติของมันนะครับแล้วก็มาตกแต่งนะครับด้วยวิธีการติดโฟมเข้าไปนั่นเองนะครับอ้าวมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะมาลุ้นด้วยกันว่ามันจะแกะได้ไหมนะครับแล้วก็ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ้าวไปวิธีการแกะโมนนะครับถ้าใครไม่เคยดูก็ลองย้อนไปดูได้นะครับเอ้ยแกะกบออกจากโมนนะนะน้าหนวดเคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับเอาปิ้นไปเลยนะครับปิ้นแบบนี้นะครับปิ้นไปปิ้นไปนะครับไอตัวเนี้ยมันเป็นโฟมอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับถอดไปถอดรูปมันออกมาปั๊บ ดูสิเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยอ้าวทำให้ดูนะครับนี่ครับนะครับแกะออกจากโมนนะครับไม่มีปัญหาเลยกบมีปีกด้วยนะครับสุดยอดคือไอตัวชุบเงามันอาจจะแตกนิดหน่อยนะครับเนี่ยครับนี่นะเพราะว่ามันเกิดจากที่น้าหนวดเนี่ยแกะเร็วจนเกินไปนะครับอ่าเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนนะชุบเงาไม่ทันไรเลยนะครับทิ้งไว้แค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับจริงๆต้องทิ้งข้ามคืนนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวน้าหนวดไปชุบเงาเพิ่มได้ไม่มีปัญหานะครับแต่เซียนไงอยากเอามาทำให้ดูกันเนี่ยเป็นไงอ่าอ่ากบของน้าหนวดเป็นไงครับนี่แล้วก็เนื้อยางนุ่มด้วยนะนะแล้วก็คาดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะ ปีกตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับทำให้กบเนี่ยลอยน้ำแล้ว balance ได้ด้วยนี่นะครับเนี่ยเวลามันลงน้ำเห็นไหมมันน่าจะลอยน้ำแน่นอนเพราะมันเป็นโฟมนะครับด้านในเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะมีเนื้อนะครับมันจะเป็นโฟมนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเนื้อยางซะทีเดียวนะครับแต่ว่าโอเคปัญหาของมันมันอาจจะต้านลมบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นนะครับก็เลยอยากเอามาทำให้นานาที่มีคอมเมนต์ได้ดูกันนะครับว่ามันจะถอดออกจากโมนได้เหรอแบบนั้นแบบนี้นะครับทำให้ดูแล้วนะครับเพราะว่าเทคนิคของน้าหนวดไม่ใช่เทคนิคแบบเดิมๆที่ทำกันนะครับบางครั้งบางทีเราก็ต้องออกจากกรอบกันบ้างนะครับเออมีเทคนิคใหม่ๆเราก็ต้องออกจากกรอบกันบ้างนะครับส่วนดราม่าที่อาจจะเกิดขึ้น action เป็นยังไงนะครับปลากัดมันจะฉีกไหมอะไรไหมไม่รู้ครับน้าหนวดบอกตรงนี้น้าหนวดคือศิลปินนะครับสร้างสิ่งสวยงามมาเพื่อให้คนซื้อนะครับปลาช่อนแล้วแต่จะกินไม่กินไม่รู้นะครับยังไงต้องขออภัยด้วยถ้ามันจะขาดมันจะฉีกแต่รับรองได้ว่าตรงนี้นะครับเนื้อหนานี่นะหนวดจับให้ดูเลยนะครับเนื้อมันหนาเห็นไหมเนื้อยางมันหุ้มไปเลยนะครับถือว่าสวยงามเลยเดี๋ยวน้าหนวดลองเอาเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ ออกมาสักหนึ่งตัวนะครับดูซิว่าถ้าประกอบไปแล้วเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับนี่นะครับนี่เบ็ด หนึ่ง โอ นะ เบ็ด หนึ่ง โอ นะเบ็ดคือจริงๆตัวเนี้ยเขาเขาสร้างมาสำหรับเบ็ด สอง โอ แต่ว่าน้าหนวดเนี่ยชอบประกอบเบ็ด หนึ่ง โอ มากกว่าเห็นไหม body ของมันเนี่ยจะหลบสวะได้ดีเลยนะครับอันนี้จับเฉยๆนะดูดิเห็นไหมเออสวยนะดูนะไม่ใช่ธรรมดานะนี่นะครับอ่า วิชาหรือว่าความรู้ในคลิปนี้นะครับน้าหนวดบอกได้เลยนะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับใครอยากนำไปต่อยอดนำไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเชิญตามสบายนะครับถ้ามันเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับน้าหนวดดีใจด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นการทดลองโดยน้าหนวดเท่านั้นเองนะครับถ้าผิดก็ไม่ต้องทำตามแต่ถ้ามันถูกน้าหนวดยินดีเผยแพร่ทันทีนะครับเห็นไหมครับนี่ทำได้นะครับกบยางที่ถอดออกจากโมนโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับอ่านะก็ไขข้อข้องใจที่นะนะหลายๆท่านถามนะครับว่าตอนแกะออกจากโมนมันจะขาดไหมอะไรไหมนะครับถ้าใครดูตั้งแต่ต้นคลิปรู้เรื่องเลยนะครับว่า มันไม่ใช่โมนนะครับมันเป็นแค่โฟมนะครับโฟมเนี่ยเวลาเคลือบด้วยตัวด้วยตัวอ่าตัวเนื้อยางแล้วมันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับการถอดออกก็เมื่อกี้ถอดกันสดๆนะครับจากตัวโมนเลยนะครับเพื่อตอบโจทย์ตอบไขข้อข้องใจนะครับใครที่เคยทำแล้วแล้วไม่ประสบความสำเร็จลองเอาวิธีนี้ไปทำดูครับรับรองตอบโจทย์แน่นอนนะครับส่วนเรื่องของการใช้งานนั้นหนวดบอกตรงนี้เลยนะไม่รู้นะครับ action เป็นยังไงไม่รู้นะครับน้าหนวดเป็นผู้ที่ ทำงานศิลปะเพื่อให้หลายๆคนนำไปต่อยอดถ้ามันเป็นประโยชน์เท่านั้นเองนะครับอ่ะนะฝากไว้ด้วยละกันนะครับวัยรุ่นสำหรับเจ้ามังกบตัวนี้นะครับทำให้ดูแล้วนะครับแล้วก็เพื่อไขข้อกระจ่างต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับหลายๆคนนะครับว่ามันถอดออกได้ไหมแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับดูคลิปนี้รับรองรู้เรื่องอ่านะอ่ะโอเควันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับหรือว่าข้อมูลด้านไหนที่ผิดพลาดไปบ้างนะครับสำหรับการถ่ายทอดที่น้าหนวดถ่ายทอดไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับ ทั้ง ช่องทาง TikTok นะครับ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยเออนะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวมีกบยางแจกกันนะครับแล้วก็มีกบยางแจกทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับติดตามในช่องสายฟิชชิ่งได้เลยนะครับวันนี้น้าหนวดกับเจ้ามังกบนะต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด